สวัสดีเด็กๆค่ะ สวัสดีวันจันทร์ที่ 18 ภาคเรียนที่ 2 นะคะอันนี้เป็นภาคเรียนที่2เนาะที่เราได้เจอกันนะคะ วันนี้เราเรียนในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ภาษาไทย วันนี้เราจะเรียนบทที่ 9 เรื่อง คิดไปรู้ไปนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ คุณหนอมจะ share screen ให้เด็กๆได้ดูเนื้อหาในบทที่9เด็กๆดูเนื้อหาในบทที่ 9 นะคะให้คุณหนอมจะให้เด็กๆนะคะ เนื้อหาในบทที่ 9 เด็กๆดูไปพร้อมกับในหนังสือเลยค่ะ เวลาอ่านฟังวิดีโอนะคะ ฟังวิดีโออ่าน แล้วเด็กๆก็ ดูว่าคำไหนเป็นคำยากในบท ฝึกอ่านไว้นะคะ
หนังสือเรียนภาษาพาที ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 บทที่ 9 เรื่อง คิดไป รู้ไป
เสียงชัดอยู่ใช่ไหมคะ
บทนี้ขอบอกเล่า กีฬาเก่าแต่นานมา
ครับ
ทั่วโลกส่งผู้กล้าเข้าแข่งขันประชันชัย คำมีทัณฑฆาตแสดงอำนาจกักเสียงไว้ ฟังอ่านเรื่องอะไรเล่าต่อได้ใจความดี สวัสดีค่ะ เสียงแม่รับโทรศัพท์ ตกลงค่ะ เชิญเลยค่ะ เมื่อวางหูโทรศัพท์ เสียงแม่เรียกหาผมทันที แม่น คุณแม่ของป๊อกโทรมา บอกว่าป๊อกจะมาช้าหน่อยนะ เพราะรถเสีย ไม่เป็นไรอยู่แล้ว ป๊อกอยู่ที่ทาวน์เฮาส์ไม่ไกลจากบ้านของผม ผมรอได้เสมอสำหรับป๊อกเพื่อนรัก ป๊อกเป็นเด็กพิเศษที่เรียกว่าออทิสติก ป๊อกไม่ค่อยสบตาคนเวลาพูด ชอบอยู่คนเดียว บางครั้งก็หัวเราะโดยไม่มีสาเหตุ เราต้องพูดประโยคสั้นๆ ถ้าพูดยาวเขาจะไม่เข้าใจ ป๊อกเล่นเปียโนได้เก่ง มีความจำเป็นเลิศ พวกเพื่อนๆรักป๊อกกันทั้งนั้น เพราะเขาไม่เคยแกล้งใคร เสียงรถมอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าบ้าน ผมวิ่งไปรับจดหมายจากบุรุษไปรษณีย์ ยังไม่ทันกลับเข้าบ้าน รถแท็กซี่มิเตอร์คันหนึ่งแล่นมาจอดข้างๆผม คุณแม่ป๊อกมาส่งป๊อก เพราะรถยังซ่อมไม่เสร็จ ผมนัดป๊อกให้มาทำรายงานเรื่องกีฬาโอลิมปิก เราต้องค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต ป๊อกเข้าเว็บไซต์ต่างๆได้เก่งมาก พิมพ์คล่อง คุณแม่ของป๊อกยังสอนให้ส่งอีเมลไปคุยกับพี่สาวที่สหรัฐอเมริกาด้วย แม่เตรียมแซนด์วิชและน้ำให้พวกเรารับประทาน แม่บอกว่าท้องอิ่มแล้ว สมองจะได้แจ่มใสทำงานคล่อง ตอนนี้เราพร้อมที่จะทำงานด้วยคอมพิวเตอร์ ป๊อกนั่งอยู่ที่หน้าคอมพิวเตอร์ เข้าเว็บไซต์และคีย์ข้อมูลประวัติโอลิมปิก ตามที่ผมบอก รอเพียงชั่วครู่ ข้อความยาวเหยียดปรากฏที่หน้าจอ ถ้าจะอ่านจากหน้าจอแสงสว่างจ้าเกินไป คงจะทำให้ปวดตา ปริ้นเลยป๊อก จะได้อ่านสะดวก ผมบอกป๊อก แล้วเราทั้งสองคนก็นอนกลิ้งที่พื้นอ่านข้อมูลที่ค้นมาได้ รอบตัวมีกองหนังสือพิมพ์หลายฉบับ ซึ่งมีทั้งภาพข่าวและข่าวการแข่งขันกีฬา และป๊อกเพิ่งจะรู้ว่าการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกนี้ได้จัดให้มีขึ้นเมื่อ 1,000 ปีก่อนคริสต์ศักราช บนยอดเขาโอลิมปัส แคว้นอีลิส ประเทศกรีซ นักกีฬาต้องเป็นผู้ชายและต้องเปลือยกายเข้าแข่งขัน เพื่อประกวดความสมส่วนของร่างกายด้วย กีฬานี้ให้เข้าชมได้เฉพาะผู้ชายเท่านั้น ต่อมาอีก 300 ปี การแข่งขันกีฬาได้ย้ายลงมาจัดที่เชิงเขาโอลิมปัส คราวนี้ผู้แข่งขันสวมกางเกง จึงเปิดโอกาสให้ผู้หญิงเข้าชมได้ แต่ไม่อนุญาตให้เข้าแข่งขัน กีฬาที่ถือว่าเป็นการแข่งขันประเภทกรีฑาครั้งแรกคือการวิ่ง กระโดด มวยปล้ำ พุ่งแหลน และขว้างจักร ผู้เข้าแข่งขันจะต้องเล่นทั้ง 5 ประเภท รางวัลที่ผู้ชนะได้รับคือ มงกุฎที่ทำด้วยช่อใบมะกอก และได้รับเกียรติให้เดินทางท่องเที่ยวไปทุกรัฐ การแข่งขันจะจัดเป็นประจำทุก 4 ปี การแข่งขันดำเนินมาเป็นเวลา 1,200 ปี แล้วยุติไปนาน มารื้อฟื้นใหม่ในคริสตศักราช 1896 หรือพุทธศักราช 2439 9 นอกจากนั้นทางคณะกรรมการโอลิมปิกยังได้จัดให้มีการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกสำหรับคนพิการที่เรียกว่าพาราลิมปิกเกมในคริสตศักราช 1960 หรือพุทธศักราช 2503 เป็นต้นมา ซึ่งนักกีฬาไทยสามารถพิชิตเหรียญทอง เหรียญเงิน และเหรียญทองแดงมาครอบครองได้เช่นกัน เราช่วยกันสรุปเรื่องราวจนเสร็จ ป๊อกมีหน้าที่ที่จะต้องปริ้นรายงาน แล้วปริ้นอีกครั้งเพื่อติดภาพจากหนังสือพิมพ์ แล้วทำรูปเล่ม แม่น ขอแฮนดี้ไดรฟ์เซฟข้อมูล ป๊อกพูดสั้นแต่ได้ใจความ ดีที่ป๊อกเตือน เผื่อมีการแก้ไข จะได้ไปทำต่อที่โรงเรียน อ้าวหนุ่มๆ หยุดได้แล้ว มากินอาหารก่อนเที่ยงแล้ว เสียงแม่ดังมาจากในครัว ของอย่างนี้ช้าไม่ได้ ผมกับป๊อกรีบกระโดดไปทันที เมนูวันนี้สุดยอด เป็นของโปรดของเราทั้งสองคน มีสลัด มักกะโรนีผัดใส่แครอท แต่ป๊อกต้องขอเหยาะซีอิ๊วนิดหน่อย ส่วนของหวานมีให้เลือกมากมาย แล้วแต่ใครจะชอบอะไร เฉาก๊วย คุกกี้ เค้ก ช็อกโกแลต ไอศกรีมเยลลี่ เราทั้งสองคนเอามือลูบท้องอย่างมีความสุข เสียงแม่พูดว่า เดี๋ยวแม่จะไปตลาด ใครอยากกินอะไรอีกไหม แม่คงถามไปอย่างนั้น ไม่คิดว่าจะได้คำตอบ แต่ผิดคาด เย็นตาโฟ เต้าฮวยครับ เสียงผม พิซซ่า เฟรนช์ฟรายครับ เสียงป๊อก เอิก เสียงแม่ลมขึ้น เมื่อแม่ออกไปแล้ว ผมและป๊อกมองหน้ากันและหัวเราะ ผมบอกป๊อกว่า วันนี้ฝรั่งมาเองนะ ป๊อกทำหน้างง ผมจึงพูดต่อไปว่า ก็เราพูดภาษาต่างประเทศตั้งมากมายไงล่ะ ไทยคำ ฝรั่งคำไงล่ะ ป๊อกพยักหน้าหงึกๆ ผมก็ไม่ทราบว่าป๊อกเข้าใจหรือเปล่า เพื่อนๆล่ะครับ เข้าใจที่ผมพูดไหมครับ อ่านเสริม พาราลิมปิกเกม กีฬาเป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมสุขภาพและพัฒนาสมรรถภาพทางร่างกาย อารมณ์ จิตใจและสังคม รวมทั้งช่วยพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ทำให้เป็นคนมีระเบียบวินัย รักความสามัคคี มีความรับผิดชอบ มีน้ำใจ รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย และรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ปัจจุบันคนส่วนใหญ่เล็งเห็นความสำคัญของคนพิการมากขึ้น ทำให้มีการแข่งขันกีฬาของคนพิการในระดับนานาชาติคือ พาราลิมปิกเกม ที่จัดเป็นประจำทุก 4 ปี หลังจากเสร็จสิ้นการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก พาราลิมปิกเกมจัดเป็นครั้งแรกที่กรุงโรม เมืองหลวงของประเทศอิตาลี เมื่อคริสตศักราช 1960 หรือพุทธศักราช 2503 มีกีฬาบังคับที่แข่งขันจนถึงปัจจุบัน 6 ชนิด คือ ยิงธนู กรีฑา ว่ายน้ำ ฟันดาบ บาสเกตบอล เทเบิลเทนนิส ประเทศไทยได้ส่งนักกีฬาคนพิการเข้าร่วมแข่งขันพาราลิมปิกเกมครั้งแรกในการแข่งขันครั้งที่ 7 แต่ไม่ได้รับเหรียญ นักกีฬาคนพิการของไทยได้รับเหรียญเงินครั้งแรกจากการแข่งขันครั้งที่ 9 ที่กรุงโซล ประเทศเกาหลีใต้ และได้รับเหรียญทองจากการแข่งขันครั้งที่ 11 ที่ซิดนีย์ ประเทศออสเตรเลีย การแข่งขันครั้งที่ 12 เมื่อคริสตศักราช 2004 หรือพุทธศักราช 2547 ได้จัดขึ้นที่ประเทศกรีซ สถานที่อันเป็นจุดเริ่มต้นของการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก ได้มีการขยายการแข่งขันกีฬาเป็น 21 ชนิด ไทยได้ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขัน 9 ชนิด และประสบความสำเร็จได้รับเหรียญทอง 9 เหรียญ เหรียญเงิน 3 เหรียญ และเหรียญทองแดง 3 เหรียญ รวม 15 เหรียญ ทุกคนคงจะให้กำลังใจแก่นักกีฬาคนพิการของไทย ให้ประสบความสำเร็จในการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติครั้งต่อๆไป
จบแล้วนะคะ อันนี้เป็นเนื้อหาในบทที่9นะลูก เนื้อหาในบทที่9ทีนี้เด็กๆมาดู ดูนะคะ อันนี้ก็เป็นการอ่านเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นการอ่าน
สวัสดีค่ะ
เหมือนกันนะคะ
วันนี้
เหมือนกันแบบเดียวกัน อันนี้ก็เป็นการอ่าน การอ่านแบบเดียวกัน แต่อันนี้เขาจะบอกเกี่ยวกับคำศัพท์ คำศัพท์ในบทที่9นะคะ อันนี้เป็นการบอกคำศัพท์ในบทที่9คุณหนอมจะไม่ได้พูดถึงคำศัพท์
คิด
เรามารู้นี่คือเนื้อหาที่เขาอ่านไปเมื่อกี้ในบทที่9นะคะ บทที่9คิดไปรู้ไป เขาบอกว่าบทนี้ขอบอกเล่า กีฬาเก่าแต่นานมา ทั่วโลกส่งผู้กล้าเข้าแข่งขันประชันชัย คำมีทัณฑฆาตแสดงอำนาจกักเสียงไว้ ฟังอ่านเรื่องอะไร เล่าต่อได้ใจความดี คุณหนำจะให้เด็กๆได้ดูอีกรอบหนึ่ง โดยที่คุณหนำจะอ่านให้เด็กๆฟัง แล้วคุณหนำจะถามเนื้อหาที่คุณหนำอ่านให้เด็กๆฟัง นะคะ ฉะนั้นฟังดีๆ แล้วตอบคำถามคุณหนอม โดยที่คุณหนอมนั้นจะเป็นคนชี้บอกเองว่าใครจะเป็นคนตอบคำถามนะคะ เขาบอกว่าสวัสดีค่ะ เสียงแม่รับโทรศัพท์ ตกลงค่ะ เชิญเลยค่ะ เมื่อวางหูโทรศัพท์ เสียงแม่เรียกหาผมทันที แม่น คุณแม่ของป๊อกโทรมา บอกว่าป๊อกจะมาช้าหน่อยนะ เพราะรถเสีย ไม่เป็นไรอยู่แล้ว ป๊อกอยู่ที่ทาวน์เฮาส์ไม่ไกลจากบ้านของผม ผมรอได้เสมอสำหรับป๊อกเพื่อนรัก ป๊อกเป็นเด็กพิเศษที่เรียกว่าออทิสติก ป๊อกไม่ค่อยสบตาคนเวลาพูด ชอบอยู่คนเดียว บางครั้งก็หัวเราะโดยไม่มีสาเหตุ เราต้องพูดประโยคสั้นๆ ถ้าพูดประโยคยาวเขาจะไม่เข้าใจ ป๊อกเล่นเปียโนได้เก่ง มีความจำเป็นเลิศ พวกเพื่อนๆรักป๊อกกันทั้งนั้น เพราะเขาไม่เคยแกล้งใคร เสียงรถมอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าบ้าน ผมวิ่งไปรับจดหมายจากบุรุษไปรษณีย์ ยังไม่ทันกลับเข้าบ้าน รถแท็กซี่มิเตอร์คันหนึ่งแล่นมาจอดข้างๆผม คุณแม่ป๊อกมาส่งป๊อก เพราะรถยังซ่อมไม่เสร็จ ผมนัดป๊อกให้มาทำรายงานเรื่องกีฬาโอลิมปิก เราต้องค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต ป๊อกเข้าเว็บไซต์ต่างๆ ได้เก่งมาก พิมพ์คล่อง คุณแม่ของป๊อกยังสอนให้ส่งอีเมลไปคุยกับพี่สาวที่สหรัฐอเมริกาด้วย แม่เตรียมแซนด์วิชและน้ำให้พวกเรารับประทาน แม่บอกว่าท้องอิ่มแล้วสมองจะได้แจ่มใส ทำงานคล่อง ตอนนี้เราพร้อมที่จะทำงานด้วยคอมพิวเตอร์ ป๊อกนั่งอยู่ที่หน้าคอมพิวเตอร์ เข้าเว็บไซต์และคีย์ข้อมูลประวัติโอลิมปิก ตามที่ผมบอกรอเพียงชั่วครู่ ข้อความยาวเหยียดปรากฏที่หน้าจอ ถ้าจะอ่านจากหน้าจอ แสงสว่างจ้าเกินไปคงจะทำให้ปวดตา ปิ้นเลยป๊อกจะได้อ่านสะดวก ผมบอกป๊อก แล้วเราทั้งสองก็นอนกลิ้งที่พื้น อ่านข้อมูลที่ค้นมาได้ รอบตัวมีกองหนังสือพิมพ์หลายฉบับซึ่งมีทั้งภาพข่าวและข่าวการแข่งขันกีฬา ผมและป๊อกเพิ่งจะรู้ว่าการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกนี้ได้จัดให้มีขึ้นเมื่อ 1,000 ปีก่อนคริสต์ศักราชบนยอดเขาโอลิมปัส แคว้นอีลิส ประเทศกรีซ นักกีฬาต้องเป็นผู้ชายต้องเปลือยกายเข้าแข่งขัน เพื่อประกวดความสมส่วนของร่างกายด้วย กีฬานี้ให้เข้าชมเฉพาะผู้ชายเท่านั้น ต่อมาอีก 300 ปี การแข่งขันกีฬาได้ย้ายลงมาจัดที่เชิงเขาโอลิมปัส คราวนี้ผู้เข้าแข่งขันสวมกางเกง จึงเปิดโอกาสให้ผู้หญิงเข้าชมได้ แต่ไม่อนุญาตให้เข้าแข่งขัน กีฬาที่ถือว่าเป็นการแข่งขันประเภทกีฬาครั้งแรกคือ การวิ่ง กระโดด มวยปล้ำ พุ่งแหลน ขว้างจักร ผู้เข้าแข่งขันจะต้องเล่นทั้ง 5 ประเภท รางวัลที่ผู้ชนะได้รับคือ มงกุฎที่ทำด้วยช่อใบมะกอก และได้รับเกียรติให้เดินทางท่องเที่ยวไปทุกรัฐ การแข่งขันจะจัดเป็นประจำทุก 4 ปี การแข่งขันดำเนินมาเป็นเวลา 1,200 ปี แล้วยุติไปนาน มารื้อฟื้นใหม่ในคริสต์ศักราช 1896 หรือพุทธศักราช 2439 นอกจากนั้นทางคณะกรรมการโอลิมปิกยังได้จัดให้มีการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกสำหรับคนพิการที่เรียกว่าพาราลิมปิกเกม ในคริสต์ศักราช 1960 หรือพุทธศักราช 2503 เป็นต้นมา ซึ่งนักกีฬาไทยสามารถพิชิตเหรียญทอง เหรียญเงิน และเหรียญทองแดงมาครอบครองได้เช่นกัน เราช่วยกันสรุปเรื่องราวจนเสร็จ ป๊อกมีหน้าที่จะต้องพิมพ์รายงาน แล้วปริ้นอีกครั้ง เพื่อติดภาพจากหนังสือพิมพ์ แล้วทำรูปเล่ม แม่นขอแฮนดี้ไดรฟ์เซฟข้อมูล ป๊อกพูดสั้นแต่ได้ใจความ ดีที่ป๊อกเตือนเผื่อมีการแก้ไข จะได้ไปทำต่อที่โรงเรียน อ้าวหนุ่มๆ หยุดได้แล้ว มากินอาหารก่อนเที่ยงแล้ว เสียงแม่ดังมาจากในครัว ของอย่างนี้ช้าไม่ได้ ผมกับป๊อกรีบกระโดดไปทันที เมนูวันนี้สุดยอด เป็นของโปรดของเราทั้งสองคน มีสลัด มักกะโรนีผัดใส่แครอท แต่ป๊อกต้องขอเหยาะซีอิ๊วนิดหน่อย ส่วนของหวาน มีให้เลือกมากมาย แล้วแต่ใครจะชอบอะไร เฉาก๊วย คุกกี้ เค้ก ช็อกโกแลต ไอศครีมเยลลี่ เราทั้งสองคนเอามือลูบท้องอย่างมีความสุข เสียงแม่พูดว่าเดี๋ยวแม่จะไปจ่ายตลาด ใครอยากกินอะไรอีกไหม แม่คงถามไปอย่างนั้น ไม่คิดว่าจะได้คำตอบ แต่ผิดคาด เย็นตาโฟเต้าฮวยครับ เสียงผม พิซซ่าเฟรนช์ฟรายครับ เสียงป๊อก เออ เสียงแม่ลมขึ้น เมื่อแม่ออกไปแล้ว ผมและป๊อกมองหน้ากันและหัวเราะ ผมบอกป๊อกว่าวันนี้ฝรั่งมาเองนะ ป๊อกทำหน้างง ผมจึงพูดต่อไปว่า ก็เราพูดภาษาต่างประเทศตั้งมากมายไงล่ะ ไทยคำฝรั่งคำละไงล่ะ ป๊อกพยักหน้าหงึกๆ ผมก็ไม่ทราบว่าป๊อกเข้าใจหรือเปล่า เพื่อนๆล่ะครับ เข้าใจที่ผมพูดไหม อันนี้เป็นเนื้อหาในบทที่ 9 นะคะ ที่คุณหนอมอ่านให้เด็กๆฟังนั้นเป็นเนื้อหาในบทที่ 9 ทีนี้มาตอบคำถามที่คุณหนอมอ่านให้เด็กๆฟังนะคะ มาตอบว่าเป็นอย่างไงคุณหนอมถามว่าป๊อกมีลักษณะที่แตกต่างจากเพื่อนๆในเรื่องใด ป๊อกมีอะไรที่มันแตกต่างจากเพื่อนๆลูก
ในเรื่อง เป็น โปรแกรม
ไปเปอร์ คุณหนอมขอถามไปเปอร์ค่ะ ไปเปอร์คุณหนอมเห็นกระโดดโลดเต้นอยู่เลยคุณหนอมถามว่า คุณหนอมขอถามว่าป๊อกมีลักษณะที่แตกต่างจากเพื่อนๆในเรื่องใด ไปเปอร์อยู่ไหมคะ ถาบุญเรือง ไม่อยู่
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
นาย
ยายคิด
ไม่ บอก
ไม่ครับ
ยายไม่รู้เรื่อง เพราะว่ายายไม่ได้มาเรียนด้วย
ยายไม่รู้เรื่อง
เธอเต้นกระโดดโลดเต้นทำไมครูอ่านให้ฟัง
ในพอเพียง พอเพียง คุณหนอมถามว่าป๊อกมีลักษณะที่แตกต่างจากเพื่อนๆในเรื่องใด เรื่องอะไรคะ แต่ว่าที่คุณหนอมอ่านให้ฟังและให้เด็กๆดูวิดีโอเนี่ย คือเด็กๆไม่ได้ดูเลย ใช่ไหม ไหนใครตอบได้คะว่าป๊อกมีลักษณะที่แตกต่างจากเพื่อนๆคืออะไรคะ
อยู่คนเดียวครับครู
สิ่งที่ป๊อก
ครับ
ไม่ค่อยสบตาเวลาคนเดียวครับครู
เป็นเด็กออทิสติกครับ
ชอบอยู่คนเดียว
ใช
บางค่รั้งก็หัวเราะโดยไม่มี
ถูกต้อง
ครับครู
ป๊อกมีลักษณะที่แตกต่างจากเพื่อนๆคือป๊อกเป็นเด็ก
แล้วก็
ออทิสติกค่ะฟังครูค่ะ ฟังคุณครูหนอมพูดค่ะ
ป๊อกเป็นเด็กพิเศษที่เรียกว่าออทิสติกครับ
ลักษณะที่แตกต่างจากคนอื่นของป๊อกคือป๊อกนั้นจะเป็นยังไงนะป๊อกเป็นเด็กพิเศษออทิสติก
ป๊อกเป็นเด็ก
ลักษณะของเด็กพิเศษออทิสติกเป็นไงคะที่คุณหนอมอ่านให้เด็กๆฟังหนึ่งป๊อกเป็นยังไง
ชอบอยู่คนเดียว
ชอบอยู่คนเดียว
ใช่หนึ่งป๊อกชอบอยู่คนเดียวแล้วมีอะไรอีกลูกชอบอยู่คนเดียวแล้วเป็นไงคะ
ชอบ
ไม่ค่อยสบตาเวลาคนพูด
เวลาพูดกับคนอื่น
ใช่ ใช่สิ่งนั้นก็ถูกต้องแล้วค่ะป๊อกนั้นชอบอยู่คนเดียวแล้วก็เวลาพูดคุยเขาจะไม่ค่อยสบตาเวลาพูดใช่ไหมคะบางครั้งเขาก็หัวเราะโดยไม่มี
หัวเราะ
หัวเราะโดยไม่มีสาเหตุ
สาเหตุเลย หัวเราะขึ้นมาเฉยๆนี่เราก็ไม่รู้ว่าเขาหัวเราะเรื่องอะไรใช่ไหมคะแล้วทีนี้อีกอย่างหนึ่งลักษณะของเด็กออทิสติกก็คือเขาจะฟังประโยคได้แค่ประโยคสั้นๆเวลาเขาพูดหรือเขาฟังเวลาเราอธิบายเขาจะให้เราพูดหรือเราจะฟังเขาแค่ประโยคสั้นๆเราพูดให้เขาเข้าใจคือประโยคสั้นๆแล้วมีใจความ เขาจะพูดให้เราฟังเหมือนกันเขาจะพูดคำสั้นๆนะคะอันนี้คือลักษณะของเด็กออทิสติกเด็กๆรู้ไหมว่าเด็กออทิสติกน่ะจะมีลักษณะเด่นอย่างใดอย่างหนึ่ง บางคนอาจจะเรียนเก่งมาก อันนี้ลักษณะของเด็กออทิสติกนะ มันจะมีหลายแบบนะคะ
ของป๊อก
บางคนจะเก่งมากถ้าเก่งทางด้านคณิตศาสตร์
ป๊อกเเล่นเปียโนได้เก่งครับ
ฟังครูหนอมก่อนค่ะ ถ้าเก่งทางด้านคณิตศาสตร์ เขาก็จะเก่งคณิตศาสตร์อย่างสุดๆไปเลย ถ้าเขาเก่งทางด้านภาษา ทางด้านภาษา ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยก็ช่าง ภาษาอังกฤษก็ช่าง ถ้าเขาเก่งทางด้านภาษาอังกฤษ เขาก็จะเก่งภาษาอังกฤษแบบสุดๆเลย นะคะ อันนี้คือลักษณะเด็กพิเศษออทิสติก เหมือนกับที่คุณอ๋อมพูดให้เด็กๆฟัง ที่คุณอ๋อมอ่านให้เด็กๆฟัง ป๊อก เก่งทางด้านไหน ที่คุณอ๋อมอ่านให้เด็กๆฟังเมื่อกี้นี่ป๊อกมีความสามารถพิเศษทางด้านดนตรีคือเล่นอะไรเก่ง
การเล่นดนตรี
คือเล่นอะไร
เปียโน
เล่นดนตรีเก่ง
ค่ะ เปียโน
เขา
เปียโนเก่ง
เล่นเปียโนเก่ง เขาก็จะเก่งทางด้านเปียโน ใช่ไหมคะ ลักษณะเด่นของป๊อกคือมีความสามารถเด่นคือการเล่นเปียโนเก่ง เขาก็จะเก่งสุดๆเลยนะลูกพวกนี้นะ เขาจะไม่ได้เก่งในหลายๆอย่างหลายๆด้าน แต่เขาจะมีลักษณะของเขานะคะ เห็นไหม เขาจะมีความสามารถทางด้านการเล่นคอมพิวเตอร์ เขาสามารถค้นคว้าทางด้านในเว็บไซต์ได้หมดเลย ซึ่งเด็กสมัยก่อนนั้นน่ะยังไม่ได้มีคอมพิวเตอร์เหมือนกับเรามากมายในตอนนี้นะ ตอนนี้มันง่ายใช่ไหมคะ ในการเข้าคอมพิวเตอร์ใช่ไหม แต่เด็กสมัยก่อนน่ะ มันจะยากในการค้นคว้า นะคะ แล้วคอมพิวเตอร์เข้ามาแรกๆน่ะ ก่อนครูหนอมเข้าเรียนมหาลัยปีหนึ่งมั้ง เพราะครูหนอมเข้ามาแล้วเริ่มมีคอมพิวเตอร์เข้ามา ก็ได้เรียนทางด้านการใช้คอมพิวเตอร์อยู่นะคะ อันนี้เป็นลักษณะของ ป๊อก แล้วทีนี้ครูหนอมถามว่าในการทำรายงานที่คุณครูเขาสั่งให้ป๊อกกับแม่นเนี่ยทำรายงาน คุณครูเขาสั่งให้ทำรายงานเรื่องอะไร เรื่องอะไรคะ
กีฬาโอลิมปิกครับ
กีฬาโอลิมปิก
กีฬาโอลิม
เรื่องกีฬาโอลิม
โอลิม
ปิกใช่ไหมคะ เรื่องกีฬาโอลิมปิกโดยป๊อกทำหน้าที่อะไรลูก ป๊อกทำหน้าที่อะไรให้
เริ่มป๊อกทำหน้าที่เข้าเว็บไซต์ต่างๆครับ
กีฬา คอร์ไทยศาสนา
ใช
เข้าเว็บไซ
่ ป๊อกทำหน้าที่สืบค้นหาข้อมูลในเว็บไซต์นะคะ
ต์ครับ
สืบ
อินเทอร์เน็ต
หาข้อมูลใช่ไหมคะ ในอินเทอร์เน็ตในเรื่องประวัติกีฬาโอลิมปิกใช่ไหมคะ ทีนี้คุณหนอมถามต่อว่าการแข่งขันกีฬาบนยอดเขาโอลิมปัส เขาจัดขึ้นในปีไหนลูก การแข่งขันกีฬาในยอดเขาโอลิมปัสเนี่ย
ใน
เด็กๆจำได้ไหม เขาบอกว่าใน
จัดขึ้น